กินของ
เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยัง
อ๋อ นี่ทำกับข้าวให้หมาครับ ดำน้อยนู่นมาร้องขอกิน
แบ่งให้ลูกชายข่อยนี่เด้อ บักด่าง
ได้
คนละหน่อย
ได้ ได้ อิ่มอยู่บ่หน่อย
อิ่ม
หมูนะครับ หมู เดี๋ยวนี้หมูมันแพง คนไม่ต้องกิน
คลุกข้าวให้หมา
คลุกข้าวให้หมา ให้หมากิน
ดี กินดีกว่าคนเนาะ หอมตัวล่ะ
หอมด้วย
แซ่บเลยนี่แม่นบ่ เฮ็ดอย่างแซ่บเลย โอ้ ใส่
แซ่บแซ่บ
อันนี้ของคนนี่เนาะนี่
อันนี้ของคน
เออ อันนี้ของหมา เอาก็ไปแบ่งให้หมาสองตัว เออ คนละหน่อย ไปถือไปเทิงกับข้าวนี่ละ
อ่ะ ไป ไป
ไป
ให้หมา
อันนี้ของคนนี่เด้อ ผัดหมี่คน
ของคนไม่กิน เอาไว้ตรงนั้นก่อน
แน่ ไปค่ะ
นี่ไง ใส่ถ้วยนี่บ่
ใส่ถ้วยนั้นก็ใส่ เอาไปให้มันข้างนอกก่อน
นี่
ไป
นี่ให้ลูกสาวเจ้าได้ ให้ลูกสาว ลูกชายเจ้า
มา ลูกชายข่อยบักด่าง เอาข้าวให้หมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ เขาขยันขันแข็ง ลูกสาวเขา อันนี้ลูกสาวเขา อันนั้นลูกชายข่อยทันมาอยู่ นี่
หอมกระเทียม
หอมกระเทียม หมามันสิกินบ่บุหรอ หมูหมักใส่กระเทียมเนาะ
มันคงคนอันนี้ หมามันคงคน นู่น ใครหมาดิ หมาน่ารักไหม
หมาก็น่ารัก คนก็น่ารัก คนก็รูปหล่อคือกันล่ะ
กินเลย กิน
คนก็รูปหล่อ หมาก็น่ารัก เพราะหมา
อ้าว ไม่กิน
บ่เอาติเหรอ หอมเด้เหรอ
ไม่อร่อยเหรอ
แซ่บอยู่ได๋ คันบ่กิน
เออ เสียอารมณ์เลยทีนี้
เสียอารมณ์เลย มันหอม มันหอมกระเทียมข่อยว่าเนาะ หรือว่ามันสิเหม็นกระเทียม มันบ่แม่นของคนเอามาให้หมากินน่ะนะ
นั่นน่ะสิ
ไป เจ้าเอาของเจ้ามานั่งกินนี่ไป นั่งกินโต๊ะนี่ก็ได้ ไป
กินต้องกิน
บ่กินซ้ำ
มา ข่อยสิถ่ายให้เจ้าอะ
ให้ข่อยเฮ็ดจั่งใด
เจ้าสิเฮ็ดอิหยังเนี่ย
ข่อยสิเอาข้าวให้หมานี่ เจ้าแบ่งให้ข่อย ข่อยสิให้หมาข่อย หมาข่อยยังมันมาอยู่ ลูกชายข่อยบักด่างน่ะ
นี่ไอ้ตัวนี้ไม่กินอ่ะ
มันบ่กินก็ซ่างมันเถาะ ให้แต่หมาข่อยกินก็พอ หมาเจ้าบ่กินก็แล้วไป จักมันไปทางใดบุนี่ ไปติละ เจ้าบ่กินข้าวบ่ เอา คือบ่กินละดัง ดัง ดังเอ้ย ดังลูก ดัง มากินข้าวลูก มาเร็วเร็วเร็ว อีดะทองดำแล่นมา
<laughs> ทองดำวิ่งมา
เออ ทองดำมันแล่นมา มันนึกว่าเอาข้าวให้ นึกว่าเอิ้นมัน ถั่วดำ ได้จักอันนี้แล้ว
มันลีลาเนี่ย เดี๋ยวก็กิน
แม่นอยู่
น่ะ กินอยู่ มันลีลา ถ้าคนดูมัน มันไม่กิน
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เอาข้าวอันให้หมา ไปเอามาให้แมว เอา กินบ่ มันว่าแต่บ่แม่นปลาทูมันสิกินบ่ ดัง ดังลูก มากินข้าวติล่ะมา มาแล้ว หลบหลบเลยเจ้า บ่นอพี่น้องข่อย โอ้ย มันลีลาซื่อๆ กินอยู่
มันกิน มันเลิกกินหมู มันไม่กินข้าว
ลูกชายข่อยก็ยังกินเลย
โอ้ วิวสวยดีเนี่ย ดูท้องฟ้า สวยมากเลย
แจ้งดีอยู่บ่ แจ่มอยู่บ่
นี่ ถั่วดำ
ถั่วดำ เจ้าก็จบคลิปแบบต้นไม้งามๆ เด้อ พ่อ ต้นวาสนาเด้อนี่ อยู่บ้านมีบ่นี่ อยู่บ้านนี่
มี เจ้าอยากได้ตัวสูงๆ บ่ นี่ เจ้าตัว
โอ้ย เจ้าก็สิเฮ็ดให้ข่อยคือหลาย จบในภาพใดดี ไก่ได้เท่าใดแล้ว
ได้แล้ว
จบในภาพใด ภาพนี้
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวันเนี่ยเด้อค่ะ กดติดตาม FC รูปหล่อสวยๆ ทั้งหลาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย